สวัสดีครับ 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 Aowtaejai นะครับ ตอนนี้อยู่พม่าครับ กำลังจะไป มุลาอิ ดูสภาพ โอ้ ก็คือมาเดินป่าอีกแล้ว ดีใจมากนะครับ เมื่อกี้แบบข้ามเรือ ข้ามแม่น้ำมาโดยการนั่งเรือ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ เป็นยังไง ครับ ตอนนี้ก็รอข้ามแม่น้ำนะครับเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ
ก็คือการข้าม แม่น้ำ
Amazing พอสมควรที่แบบ โอ้ ต้องนั่งเรือข้ามแม่น้ำแล้วแบกกระเป๋าด้วยเหรอครับ ก็รอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
ประสบการณ์
แล้วก็
ครั้งแรก
สนุก น่าจะสนุกอยู่แล้วครับ
Amazing
เราก็กำลังรอรถกระบะมารับอยู่นะครับ เพื่อที่จะต้องนั่งรถกระบะไปอีกสามชั่วโมง อ่ะ มาแล้วมาแล้ว โอเค สามชั่วโมงครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันบนยอด แล้วก็เดินต่อ เจอกันครับ
ของ
<laughs> มาแล้วครับ ดูดูสภาพถนนเลย <laughs> โอ้ สุดยอดฮะแบบขึ้นไม่ได้ด้วยนะ ขึ้นยากมากแต่ละ แต่ละเขาแต่ละลูก สภาพถนนคือแบบแตกหักจริงโอ้คือโคตรลุ้นอ่ะ โอ้ยลุ้นแบบจะรอดไหมวะ รอดไหมวะ ก็คือตอนนี้ทุกคนลงเดินนะ เนื่องจากทางชันมาก น้ำหนักเยอะก็เลยต้องลงเดินทุกคน จนกว่ารถจะขึ้นไปได้ครับ เดี๋ยวดูนะ มา สู้ๆครับคุณรถ <laughs> โอ้ย เห็นแล้วเหนื่อยแทน แค่เราเดินเรายังเหนื่อยเลย รถแบกเราขึ้นไปอีก <laughs> ปึ๊บครับคุณรถยังอยากไปถึงอยู่ เออส่วนคนเหรอคนก็เดินตามรถไปฮะ แต่ดูสภาพถนนดิฮะแบบโอ้เจ้า ก็อย่างว่าครับมีหน้ามันขึ้นไม่ได้ นะครับ
อะไรวะ
ต่อลุย
ครับ เมื่อกี้ก็ นั่งรถขึ้นมา ตรงภูเขาแล้ว ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง อ่าพอนั่งขึ้นมาถึงจุดปุ๊บ นะฮะตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ จุดตั้งแคมป์ ที่ มุลาอิครับ บอกเลยว่า เหนื่อยมาก แล้วก็ยังต้องเอ่อตอนนี้เดินอีกหนึ่ง ออกหนึ่งถึงสองกิโลข้ามเขาไปลูกหนึ่ง ก็จะเจอครับ มีน้องแมวมาด้วย <laughs> น้องแมวเดินมาด้วย ไปจุดตั้งแคมป์ คุณเห็นลูกหาบแล้วครับ ลูกหาบไปนู่นแล้ว ลูกหาบไปนู่นแล้ว ลูกหาบขึ้นไปบนยอดแล้ว ยังเดินไปไม่ทันลูกหาบเลย นู่นนู่นนู่นลูกหาบอยู่นู่น ลูกหาบอยู่นู่น ลูกหาบเดินไปแล้ว ไวมากตามไม่ทัน เป้าหมายคือตรงนู้น ลุย
ได้ไหมอะ โอ้โห โอ้ย
<laughs> สองมือครับ มาผมช่วยถือฮะ
โอ้ย โอ้ย
ขึ้นไหมฮะ
เดี๋ยวให้พี่ขึ้นไปทีหนึ่ง
ดึงครับดึงด้วยเลยครับ
อ้ายโอเคขอบคุณครับ มันสูงจัด ไปก้าวไม่ไหว
โห
โอ้ยเสีย
แล้วก็เมื่อกี้ เมื่อกี้ช่วยคุณน้า คุณช่วยคุณน้าถือถุงอ่ะได้ถือถุงให้คุณน้าเลย <laughs> ทำได้แล้วโว้ย ไปทางนู้นต่อ โอ้คนเหนื่อยเลยอ่ะโอเคครับ ทะเลหมอกหมดเลย มองไม่เห็นเลยเลย ทะเลหมอก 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 ไม่เห็นเลยเลย ข่อยมาทำอะไรที่นี่ มุลาอินะผมจะบอกเลย อ่ะยังไม่ได้รีวิวเลย ผม นั่งรถตู้ มาจากกรุงเทพ มาถึงตาก ใช่ไหมพอถึงตากใช่ไหมเสร็จปุ๊บ ก็เปลี่ยน มานั่งรถ รถอะไรอะรถกระบะที่เหมือนกับที่มันเหมือนไว้ขนผลไม้อะแล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่ง แล้วก็ข้ามเรือ ก็นั่งรถกระบะขึ้นมาอีกสี่ชั่วโมงขึ้นภูเขาแบบ โคตรเสียวแล้วก็ต้องมีลงด้วย แล้วตอนนี้ก็คือเดินหนึ่งกิโลเพื่อไปถึงแคมป์ ที่จุดตั้งแคมป์ของมุลาอิเห็นไหมเมื่อกี้ผ่านยอดเจดีย์มา นี่เจดีย์ตอนนี้เจดีย์หายไปแล้ว แล้วก็แบบตอนนี้ก็คือ เดิน เดินแบบงงๆเพราะว่า ไกด์กับลูกหาบ หายไปในสายหมอก โอเค แต่สนุกมากชอบมาก ใครที่แบบชอบอะไรแบบนี้ แบบนั่งรถแบบเสียวๆอะไรอะแนะนำว่าให้มา ตอนนี้ลื่นมากครับ ตอนนี้ ฝนตกแล้วอีกแล้ว มาหน้าฝนฝนก็ตกอีกแล้ว ไม่เป็นไรแต่อาหารมื้อเที่ยง ต้องกินเจเท่านั้นอยู่วันนี้ กินข้าวกัน นี่คือไม่ได้นอน รถตู้เมื่อคืนขับแบบ เหมือนโตเกียวดริฟต์บนภูเขา มุลาอิสวยมากสวย ต้องบอกว่า วิวสวยมาก มาก ๆ เลย เหมือนทะเล เหมือนแบบเออเป็นท้องฟ้าเป็นวิว เหมือนอยู่บนฟ้าเออสูงเสียดฟ้า สวยมากครับ เหมือนอยู่บนฟ้าเลยอะ เออมันสูงเสียดฟ้า นะครับไปไปยอดกัน อันนี้ หน้าทางเข้าวัดพระธาตุมุลาอินะครับ มีภาษาไทยด้วย กฎข้อควรทราบระหว่าง คนมาแสวงบุญนะฮะ ชื่อว่าเมาะลาอิเมาะลออิ ก็
ตรงนี้เลยค่ะ
ก็คือทางเข้า ไปครับ ลุย ลุยลุยลุย เย้ ถึงทำได้แล้วครับ มุลออิ มาถึง ข้างบนสุดแล้ว เก่งมาก เหนื่อยมากเหมือนกัน เหนื่อยมากคือนั่งนั่งรถเหนื่อยมาก บอกเลย คุ้มแล้วครับ ก็เดี๋ยวแต่ตอนนี้คือมองไม่เห็นอะไรเลย มีแต่หมอก หมอกไปหมด <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย ครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ ขนลุกพอแค่นี้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็กลับ กรุงเทพ แต่ว่าก็เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงแคมป์แค่นั้นครับ โอเค จบละ ไม่ไหวละ กลับแคมป์แล้วครับ เจอกัน บ๊ายบาย โอ้ สวัสดีครับ เอ๊ะเช้าแล้ว หนาวมาก วันนี้ทุกคนตื่นมาดูทะเลหมอก เอ๊ะ เหมือนว่า ไม่ไหวแล้ว เมื่อคืนคือลมแรงมาก ลมแรงทั้งคืนเลย ใกล้กลับแล้ว สวยมากเช้านี้ เอ๊ะ ฟ้าเปิด แต่เมื่อเช้าสวยกว่า เนาะ อืม อู้หนาว แล้วดูการแต่งตัว ยังใส่ชุดนอนอยู่เลย ขาสั้น กับ เสื้อกันหนาวแค่นั้นนะขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว เราไปดู ถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าครับเช้านี้ สวยงาม สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ Aowtaejai นะครับ วันนี้เก็บของเสร็จแล้ว เก็บเต็นท์เรียบร้อย วันนี้หมอกลงแรงมาก โอ้ย กลับมาแล้ว ก็คือตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลย ค่ะตอนนี้แบบ แปดโมงเช้า ดูมือผม คือหนาวมากหนาวแบบ แดงแบบสุดๆเลย จมูกแดงมาก กลับแล้วครับ สนุกมากทริปนี้ชอบชอบ adventure เดินน้อยแต่ เดินน้อยแต่ นั่งรถ ที่แบบ adventure ถ้าใครชอบก็ แนะนำเฮ้ยฟ้าเปิดบนนี้ฟ้าเปิด ฟ้าเปิดแล้วทุกคน ฟ้าเปิดแล้วเออ ฝั่งนี้หมอกพระอาทิตย์ มีแต่หมอกวาง หมอกมาอีกแล้ว ฟ้าปิดอีกแล้วทุกคนอย่างรวดเร็ว หายไปแล้ว The Mist มากๆดูดิปิดแล้ว ครับก็นั่นแหละ ถ้าใครอยาก adventure ครับ ก็ แนะนำมุลายิตครับ มอลออิ นั่งรถเหนื่อย เดินไม่ค่อยเหนื่อย โอเคครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม ว่าไปละ เฮ้